สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องฟูจิจิรภัทร Channel ค่ะ วันนี้จะมาทำคลิป ปล่อยปลาลงบ่อนะคะ มาดูความสมบูรณ์ของบ่อแล้วก็ความพร้อมของบ่อนะคะ ก่อนที่เราจะปล่อยปลาลง เราได้เตรียมบ่อไว้ประมาณ2 อาทิตย์กว่าแล้วค่ะ เราก็จะปลูกผักบุ้งเอาไว้ค่ะ แล้วก็ปล่อยจอกแหน่ลงไปนะคะ เพื่อที่จะไว้ให้ปลามันชอนชัยแล้วก็ กัดกินรากของพืชที่เรา ปล่อยเอาไว้ ในบ่อเนี้ยค่ะ มาดูกันค่ะ น้ำในบ่อนี้ก็ลึกประมาณหัวเข่าหนึ่งนะคะ ก็ไม่ลึกมากค่ะ แล้วก็เราก็จะ ปล่อยน้ำตลอดนะคะ ถ้าน้ำมันลดนะคะ แต่ตอนนี้เนาะน้ำมันทรงตัวแล้วค่ะ มันก็ยังไม่ได้ลดมาก เราก็ปิดไว้ก่อนค่ะ เราก็จะคอยเช็คน้ำเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าในบ่อของเราไม่ได้ปูผ้ายางรองพื้นค่ะ มาดูข้างบนค่ะ อันนี้เราก็ทำ หลังคาเอาสแลนมามุงนะคะ เพื่อที่บังแดดให้เขาไม่ให้น้ำร้อน แล้วก็ปลาจะได้ไม่ตายค่ะ แล้วก็มีติดหลอดไฟให้ด้วยนะคะ หลอดไฟเอาไว้ ตอนกลางคืน เผื่อมีสัตว์ร้ายงู หรือว่าตัวอะไรลงมาในน้ำมาหากินปลาเรานะคะ เราก็จะได้เห็นได้ง่ายค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ตรงที่ว่ามีแมลงเล็กๆมาตอมไฟ แล้วก็จะได้หล่นลงไปให้ปลากินได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ แล้วก็มาดูขอบบริเวณขอบสระนะคะ เราก็จะขุดดินที่เราขุดขึ้นไปนะคะ เราก็จะ เอาไม้ไปทำแนวกั้นนะคะ แล้วก็ปลูก ผักค่ะ ปลูกผักปัง เอาไว้ทานกินในครัวเรือนนะคะ ก็มีประโยชน์อีกทางหนึ่งนะคะ นี่ค่ะผักปัง เดี๋ยวเรามาปล่อยปลากันเลยค่ะ
นี้
วันนี้มีพันปลามาส่งนะคะ อันนี้คือปลาดุกค่ะ
ใช่ครับ
ปลาดุก 1,000 ตัว
ครับ
2 ถุงนะคะ ถุงละ 500 ตัว
นี่ครับ
แล้วก็จะมีปลาตะเพียนค่ะ
เทียนด้วยครับ
ปลาตะเพียน 200 ตัวค่ะ อันนี้คือ ปลานิลนะคะ ปลานิลหมันนะคะ เอามา 1,000 ตัวค่ะ สั่งเพิ่มนะคะ จากที่เราบอกว่ามีแค่ปลาดุก 1,000 ตัวกับปลาตะเพียน 200 ตัว แต่เราเพิ่ม ปลานิลขึ้นมา 1,000 ตัวค่ะ เรามาปล่อยกันเลยค่ะ
ครับ
มาครับ
ก็ปล่อยกันเลยครับ ตรงนี้ครับ
เราจะตัดแล้วนะคะ
ไปครับ
นี่คือปลาดุกนะคะ 500 ตัว
ใช่ครับ นี่ครับ
โตเร็วๆนะ
เอา ได้ตั้งเยอะเลยครับ
โตเร็วๆนะคะ
เร็วๆนะ
นี่อีก500ตัวถุงละ500ตัวนะคะ รีบปล่อย อย่าไปจับสิ
ครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย500ตัวโตไวนะคะ
โตไวๆ
ปลาดุกอุยค่ะปลาดุกอุยนานะคะช่วยหรือผู้เล่นวะเนี่ย
เล่นครับ
<laughs> ผู้เล่น ช่วยแม่เลย ปล่อยมันเลยครับ ได้ เราจะรีบปล่อยนะคะ แดดก็ร้อนค่ะ
ครับ
ใช้กรรไกรตัดนะคะเพื่อความรวดเร็ว อ้าวปลาตะเพียนเดี๋ยวก็ตายนะครับ
ขอเอาไปเล่นได้ไหมครับ
อย่าไปเล่นทำไมล่ะครับ
ได้ไหมครับ
อันนี้ปลานิลนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบปล่อยค่ะ
ขอเอาไปเล่นได้ไหมครับ
ปล่อยที่บ่อเดียวกันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวปลานิลตาย รีบปล่อยค่ะเดี๋ยวมันจะตายก่อนรอแดดร้อน อันนี้ปลาตะเพียนนะคะ โอ้แม่ค้าแถมให้เยอะเลย
จะเอาหนึ่งตัวครับ เอาไม่เหลือหนึ่งตัวไม่เหลือสอง นี่ครับ นี่ ขอเอาไปเล่นได้ไหมครับ
ไปเล่นทำไมล่ะครับคุณตาย
เล่นไหมได้ไหมครับ เล่นได้ไหมครับ
ปลานิลนะคะ
เล่นสักตัวหนึ่งได้ไหมครับ ตัวเดียวครับ ได้ไหมครับ
ครับเล่นได้ลูกเล่นเลย นี่ปลานิลนะคะ
ลายสวย
1,000 ตัวเราจะปล่อยลงที่เดียวกันเลย
ตามันดีดครับ นี่ เดี๋ยวจะเอาไปเล่นก่อน
ปลานิล นี่ปลาตะเพียนนะคะ ปลาตะเพียนหลังเขียวแม่ค้าเขาแถมให้ค่ะ ลงด้วยกันเลย
เอาตัวใหม่ดีกว่าครับ ไม่ชอบตัวนี้ครับ อยากได้ตัวนี้ครับ
แม่ค้าบอกว่าขี้เกียจนับแม่ค้าตักให้เยอะๆเยอะๆเลยเพราะว่า เห็นว่า100กว่าตัว
ตัวเดียวดีกว่า ตัวนี้
ตายแล้วไหมอ่ะ
น่าเอาครับ
มีปลากระดีด้วย
ฮะ
ปลากระดี
ก็เชนครับ นี่
เอ้า เดี๋ยวมันก็ตายนะ
ตัวใหม่ครับ ได้มาแล้วครับ มันจะดีครับ โอ้ดีดตัวใหม่ดีกว่าครับ นี่ได้มาแล้วครับ จะดูพันตัวว่ามันเป็นตัวไงครับ ก็ตอบเฉยๆครับ พอถึงจุดสูงสุดท้ายถึงก็จะเอาไปเล่นครับ
ครับ อย่าไปทำมันสิลูกมันเยาตายดิ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมคะ นี่ โตเร็วๆนะคะ
เอาแต่ตัวเล็กไป ตัวใหญ่ถึงจะเอาครับ นี่ครับนี่
ครับ
ตัวใหญ่ชอบเอาครับ โอ๊ย โอ๊ย ติดใส่มือเลยครับ ตอบสองตัวก่อนนะครับ
โตเร็วๆนะคะ
เป็นปลาทูเหรอครับ
ไม่ใช่ปลานิล
นี่ได้มา3ตัวเลยครับ
เหลือ4ถุง
ให้ออกได้ก็ออกไปเลย เอา ได้มาแล้วครับ
เหลือ2ถุงสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม นี่2ถุงสุดท้าย
ถ้าสุดท้ายจิตก็จะเอาครับ
เดี๋ยวไปลงบ่อนู้นนะครับ
ได้มาแล้ว แล้วก็เทลง สุดท้ายจิตจะเอาแล้วครับ
โอ้
ตัวเดียวครับ ดูนะ
น่ะ
ครับ
เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม